ไตเติ้ลแวะทานหมึกช็อตนะ นี่
ไปสองตัว
หมดไปสองตัวแล้ว
คืนไปเลยอ่ะ
หกสิบอ๋อมีตามราคานี่นะ อ๋อหกสิบแปดสิบร้อย ตามไซส์ นี่ อร่อยไหมไตเติ้ลอร่อยเนาะ อร่อย อ่ะแล้วแวะมาหา ดูอาหารทะเลนะครับ
เอาแม่เดี๋ยวจะแพ็คด้วยกันหนูเขาจะเอาอีก
นี่
เอาเพิ่มอีกไหมครับ เอ๊ะกล่องใหญ่เลยเดียวเลย
ที่ร้าน ร้านลูกพี่เก่า
เท่านี้เท่านี้นะจะแพ็คใส่กล่องไปเลยนะ
นะครับก็กำลังจะขายอาหารทะเลอยู่
อะไรครับ ใส่ถุงได้แล้วพี่
แวะมาหาพี่ได้นะครับ
ห้าร้อยครับพี่
ที่สวนสน
เอาไปสามร้อย
หาดสวนสนนะครับ
อันนี้สี่โลสี่คูณสอง พันสี่
เดี๋ยวผมก็จะดูไอ
บวกกล่องเลยนะร้อย
อาหารไป ทำนะครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบไปดูเขาแพ็คเลยดิ
มีกุ้งปลาหมึกนะครับหมึก ร้านหมึกช็อตก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ
ไม่รู้ไม่รู้เราก่อนพันหนึ่ง
ปลาก็สดๆ
บวกพันสาม ร้อยสามสิบไง เนี่ย
มาดูปลาหมึกใกล้ๆนะครับ
ต้นหมึกกล้วยหมึกไข่
หมึกดองสองร้อยหกสิบ
นู่นน่ะหมึกไข่สองสองแปด ไม่ขาปลาหมึก
อ๋อมีราคาติดอยู่ด้วยนะครับ
นี่กระดองกับหนวดปนก็ได้สอง
ดูตามราคา
แล้วอันนี้อันนี้ปลาหมึกอะไร
กิโลหมึกกระดองย่างผัดอร่อยไงเนี่ย
หมึกกล้วยไข่
เอากิโล
อันนั้นอันนั้น
หมึกไข่
โล โลสองร้อย
อันนี้หมึกไข่
หกสิบสองโลห้าร้อย
เนี่ย
นี่หมึกไข่
หมึกไข่โลเนาะ
หอยหวานหอยหวานสองร้อย ร้อยแปดสิบก็มีเนาะ
หมึกไข่หนักนะสองแปดโลนึงเอาแถมตัวเล็กไป
ถ้าซื้อเยอะนี่ลดลดราคาด้วย พอเลี้ยงใจดี พอเลี้ยงใจดีลดราคาเยอะ
จะแถมตัวเล็กให้ไง
อืมจะแถมจะแถมมีแถมด้วยนะ แถม แถมให้ลูกค้าครับ
แถมให้เลยเอา เอาสองแปดพอ
เออพ่อค้าใจดีแถม
พอไม่ได้เราลดไม่ได้เราสองแปดแถมให้ตั้งเยอะเนี่ยดูดิช่างดูดิ เนี่ยเป็นขีดสองขีด
พอดีเลยน่ะ
เนี่ยคุณเป็นพอดีกว่าไหม
อืมปูนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมทานเลยเนาะ ปูนึ่งเรียบร้อย พร้อมทาน พร้อมน้ำจิ้มนะครับ อ๋อนี่ดอง นี่แบบดอง
เปา เปา
อันนี้ก็มีถ้วยเรียบร้อย โมบายหอย
เอาไหมคะปลาหมึก
หอยปักเป้าแหลมเลย
อันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะได้ขาพี่ขาตายเลยนะคะ
แทงมือ โอ้โหก็มีสุดซอยนั่นเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับผมก็ขอตัวไปหาซื้อ
มันไม่สนหรอกว่าจะขาย
ย้อนไปซื้อนะครับ
มีของสดดูก่อนได้พี่
อ๋อมีของสดด้วย
ลองเดินดูก่อนได้
ครับ แม่ค้าบอกลองเดินดูก่อน
ราคาเราคุยได้
เดี๋ยวผมจะไปหา กลับไปนะครับ หาซื้อของ ทะเลก่อนนะครับ อ่ามาแวะหาดสวนสนครับ ระยอง เต้เต้ bye bye ก่อน bye bye อะไร
เปลือกหอยมันสวย
อ๋อ เปลือกหอย เออ bye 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 bye